สวัสดีค่ะก่อน อีหล่า สวัสดีค่ะ เจอกันกับอีหล่าน้องเนลีนา เช้าวันศุกร์ 9 โมงเช้าค่ะ ตามอีหล่ามาเด้อป้าป้าทุกผู้ทุกคนจ้า หล่าสิพาไปหักหน่อไม้ โอ้ย มันย้อนแสงตัวนี้ อีหล่าสิพาอีแม่ไปหักหน่อไม้จ้า อีหล่าตื่นแต่เช้ามื้อนี้ ฮะ เอาหยังก่อลูก เอาไปทิ้ง โอ้ เอาไปทิ้งทั่ว เอาก้อนหินไปทิ้งติลูก เอาไปทิ้ง หล่าจะพาแม่ไปเก็บหน่อไม้จ้ะ อีหล่าตื่นแต่เช้า แม่เลยพาอีหล่าไปหาเลาะมันกันนะ เพื่อหน่อไม้มันลอยออก เก็บมาก็บ่ทันได้เฮ็ดกินเด้อค่ะ ว่าสิลวกมื้อนี้ล่ะ มื้อวานนี่ว่าสิลวก ลืมลวกพี่น้อง พาลูกไปเลาะกลับมา มื้อวานนี่ว่าสิมาลวกหน่อไม้ไว้ ใส่ตู้แช่แข็งไว้ ผัดลืมจ้อย ไปเบิ่งมื้อนี้ก็มันสิออกบ่ ฝนบ่ตกอ่ะ ฮะ โอ้ อุ้ม โอ้ ให้แม่อุ้ม โอ้ย อุ้มก็อุ้มค่ะนะมา
มา
ไปเบิ่ง อีหล่ากับแม่กันมาถึงป่าหน่อไม้แล้วจ้า มันสิมีบ่ล่ะพี่น้อง มันแห้ง เบิ่งแม่เบิ่งเบิ่ง ไปแม่พาหาไปลูกปะ ไปหาแล้วค่ะ บ่มีจักหน่อ ผิดหวัง ลูกสาวหล่า <laughs> ลูกสาวหล่าถือถุงให้แม่ ไปลูกไป มันบ่ได้ดอกมื้อนี้บ่หมาน มันคือสิเบิดแล้วล่ะเนาะลูกเนาะ ไปลูกไป ย่างย่าง อย่าเข้าป่านะคะ หญ้าเด้ลูก หญ้ามันคันคายหลาย บ่มีจักหน่อเลยพี่น้อง มีอยู่ค่ะ หน่อนี่น้อย ถ้ามันฝนตกอีกก็สิเกิดอยู่ดอกค่ะ อันนี้ฝนบ่ตก โอ้ เอาถิ่มเลยติลูก เออ อะ มันบ่หมานก็เอาถุงถิ่มไปย่าง บ่หมานก็ไปหาอาบน้ำอาบ เปลี่ยนเสื้อผ้าเฮาอะ นาย เออ ปะ บ่ไปนะคะ <laughs> บ่แวะเล่นนะคะ ไปบ้านก็ลูกปะ มาแล้ว ปะ ปะ บ่แวะเล่นนะคะ มื้อนี้แดดอ่อนๆ มาสิพาลูกสาวไปหาเก็บหญ้าหูหนู เออ หูแมวแม่พี่น้อง เห็นคลิปอันคุณแม่ท่านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปเก็บผัก หูแมวว่าซั่น มันสิเป็นต้นเป็นใบคือใบฟันสิงโตนี่ล่ะ แต่ว่ามีก้านดอกยาวๆ เมื่อวานนี่ไปเห็นยอดอ่อนๆ ดอกก้านดอกอ่อนๆ เลยค่ะ เดี๋ยวสิพาลูกสาวไปเก็บ บ่สิว่าอันมีแต่พาลูกไปหาเก็บผักเก็บหมี่ บ่มีคลิปลงติ บ่มีคลิปเฮ็ดติ บ่มีคอนเทนต์ติ โอ้ย คลิปข่อยนั่นหลายล้นโทรศัพท์อยู่ค่ะ จนว่าได้ลบออก เมื่อวานนี่พาลูกไปเล่นสนามเด็กเล่นก็ได้ลบออกค่ะพี่น้อง ลงบ่ทัน ลงมื้อละคลิปค่ะ ตอบคอมเมนต์ก็สิบ่ทันแล้ว บ่แม่นบ่ทันดอก บ่ทันได้ตอบคอมเมนต์เลย ไปลูกหลาปะ สิพาลูกไปบ้านก่อนค่ะ ไปเปิดร้านซอยพ่อเพิ่นก่อน พาลูกออกมาแต่เช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ซื่อๆ ดอก โอ้ย สมาหาวอ้าปากหาวแหงนหน้าขึ้นฟ้าคักแท้ลูก เทวดาเพิ่นสิตกใจเด้ อย่าเข้าป่าออกมา โอ้ ผัก <laughs> ลูกสาวข่อยว่าผักพะนะพี่น้อง กับผักอีหลีนั่นแหละนั่น นี่ผักอีหลี <laughs> ผักว่าซั่น นี่ก็อันต้นเมเปิ้ล ต้นผักกุมเนาะค่ะ เคยพาเพิ่นมาเก็บ เออ ผักกันล่ะลูก ปะ พอแล้ว ย่า บ๊ายบาย ผักพะนะนางว่า นางก็จำได้เนาะ <laughs> โอ้ย นั่งอยู่ซื่อก็โงยเนาะแน่นี่นาเอ้ย เก็บก้อนหินขึ้นมาลูก นั่งอยู่ซื่อก็ลอย มันเป็นจังใดคะคนสวย อุ้ย คนสวย เออ นั่น เก็บขึ้นมาเถอะลูก เร็วๆ อีพ่อถ่าอยู่พุ่นเร็วๆ ไปลุกขึ้นเร็วๆ คนหูเร็วๆ มา มันสิบ่ถึงบ้านจักเทื่อ โอ้ยเนาะ ผักแม่บ่กินดอกลูก ผักมันเฒ่ามันแก่แล้ว แม่บ่เอาดอกผัก ผักกันนะมา ไปต่อค่ะพี่น้อง เข้าไปบ้านแล้วพระเอกเพิ่นเปิดร้านทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เพิ่นว่าพาลูกไปหาเลาะซะ ก็เลยสิพาลูกไปหาเก็บผักหูแมวค่ะพี่น้อง พู้นอยู่ฝั่งพุ้นละ ฝั่งขอบสนามพุ้นละ ลูกสาวเห็นนกค่ะ <laughs> นางสิไล่คุบนก แล่นกุ้นๆ แล้วพุ้น ไปแล้วลูก นกไปแล้ว หั่นล่ะค่ะ บ่อนผักหูแมว บ่อนสนามเด็กเล่นอีหล่านี่น้อยนั่นล่ะ บ่อนดอกขาวๆ นั่น เกิดหลายๆ เพิ่นมาตัดหญ้า บัดนี้มันเกิดขึ้นมาอีกแม่ค่ะ ดอกยอดก้านดอกงามๆ เลย ลูกสาวแล้วกุ้นๆ แล้วพุ้น แดดดีลมดีคัก ฮ้องนำนก <laughs> นกไปแล้วลูก ทีแรกว่าสิแดดอ่อนๆ สิพาลูกมา กะเทินว่าลูกได้ไปเกียก ได้ใส่เสื้อผ้าเกียกกิ้งแล้วก็เลยทะเลาะอาบน้ำทีเดียวค่ะ บ่แม่นข่อยบ่มีคลิปลงเด้อพี่น้อง คลิปข่อยน่ะหลายคักจนได้ลบถิ่ม ลงบ่ทัน มาทางนี้ลูก มาทางนี้ล่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย นกไปแล้วลูก ไปเก็บผักปะ มาแล้ว มาคนหูมา คนสวย แดดดีคักพี่น้อง แล่นหัวดวนกุ้นๆ แล้วลูกข่อยอะ นี่ค่ะ ผักหูแมวค่ะนี่ เห็นในคลิปเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นพามาเก็บค่ะ นี่ค่ะ เห็นชัดบ่น้อยเนาะ ใบเพิ่นสิเป็นคือฟันสิงโตเลยเด้อพี่น้อง เป็นลักษณะคือกันเลยค่ะ นี่ดอก ก้านดอกเพิ่นสิเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เขาเจ้ามาตัดหญ้าออก บัดนี้เพิ่นเกิดงามงาม ข่อยก็ฮู้วิธีกินผักก็จากยูทูบนี่แหละพี่น้อง แต่ก่อนข่อยสิกินข่อยก็ศึกษาจนว่าได้ส่งรูปภาพไปให้เพิ่นเบิ่งเพื่อความแน่ใจพุ้นเด้อค่ะ เอากระเด็ดซอยแม่สิคะ เธอสิมาโวยวายหยังสาว เออ เด็ดลูกเด็ด <laughs> อันนั้นมันกินบ่ได้ดอกลูก นี่เอาอันนี้แม่ นี่แม่สาวนี่ นี่ นี่ หล่าจะเอาไปใส่ถุงให้แม่ติลูก มึงแม่เอาไปใส่เองมึง นี่มาหักให้แม่แล้วนี่เร็ว นี่หักนี่ลูกนี่ นี่หักแล้วนี่แล้วนี่ เอามือนี่หน่อย <laughs> เด็ดเป็นตัวละ <laughs> ซ้อมไว้ลูก ซ้อมไว้ เออ ลูกสาวเด็ดยอดอ่อนๆ ขาดเบิดแล้วค่ะ เฮ้ย อีแม่ก็เป็นหวัด มีสืบขี้มูกนำเด้อค่ะพี่น้อง นี่ แล้วเบิ่งจุนี่พี่น้อง ลูกสาวก็เล่นงกๆ ถ่าแม่นั่น ขวดอันนี้เอาไปหยอดตู้ขายได้เด้อค่ะ ได้ 25 เซนต์พุ้นเด้นี่ กึกกึด กึกกึด ป้าไปเก็บผักอีกปะลูกป้า โอ้ย สิมาทานเส้นจังใด บ่ทานเส้นดอกลูก ป้าไปเก็บผักซอยแม่อีกหน่อยนึงป้า นี่ค่ะพี่น้อง เก็บได้หลายอยู่เด้ค่ะ ได้สองกำบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ แล้วสิเก็บอีกก้อนนี่ นี่ โอ้ย บราโว ลูกสาวก็เก็บซอยเด้อค่ะ แผนกเก็บซอยแม่ เอามาใส่ถุงลูก เอามาใส่ถุง เอามาใส่ถุงแล้ว มาให้แม่มา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ เก่งมากๆ เลยค่ะ บราโว บราโว ได้หลายยัง ได้หลายยังคะ โอ้ ได้หลายแล้ว เอาใส่คืนลูก เอาใส่คืนค่ะ ได้หลายแล้วค่ะ บ่ทันได้เคยกินจักเทื่อ เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เวลาที่ถือซอยแม่ติลูก ฮะ เวลาที่ถือซอยแม่ อ่ะ ค่ะ ถือดีๆ นะคะ ป้าสิได้พาลูกเข้าบ้านแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ ลูกสาวแล่นไล่นกแล้วค่ะ สิพาลูกเข้าบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้านเนาะ ไปเบิ่งผักว่าเก็บได้หน่อยได้หลายส่ำใด มาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกเนาะค่ะเนาะ อีหล่าเพิ่นก็ไปเล่นกับพ่อเพิ่นค่ะ แม่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เอานมให้เพิ่นกินละค่ะ ลูกสาวหล่าข่อยเก่งคัก นี่ล่ะค่ะ ผักที่ไปเก็บมาได้ ผักอันหูแมวเนาะค่ะเนาะ ดอกเพิ่นสิเหมือนกับดอกฟันสิงโตทุกอันทุกอย่างเลยค่ะ ใบเพิ่นก็สิมีลักษณะเหมือนใบฟันสิงโต แต่ว่าเพิ่นสิมีขนหลายกว่า แล้วสาวผู้ดีเถื่อนก็สิได้ล้าง แล้วก็สิแช่น้ำเกลือเนาะค่ะเนาะ อันสิเอาอันผักอันนี้ไปแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ บางบ่ทันได้เคยกิน เอาขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ